เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีแบบเร่งด่วน ไม่ได้เริ่มจากการแก้ปัญหา แต่เริ่มจากการเปลี่ยนสภาวะของจิต และสนามพลังงานชีวิต เมื่อเรื่องร้ายเกิดขึ้น สิ่งแรกที่เกิดขึ้นไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือการตอบสนองของจิตและร่างกาย สมองเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด ระบบประสาทซิมพาเทติกถูกกระตุ้น หัวใจเต้นเร็ว ลมหายใจตื้น กล้ามเนื้อตึง ความคิดแคบและวน ในสภาวะนี้ การพยายามคิดแก้ปัญหาจะยิ่งเพิ่มแรงต้านให้ระบบ ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะสมองอยู่ในโหมดที่ไม่เหมาะกับการแก้ปัญหา เมื่อจิตหนัก สนามพลังงานแม่เหล็กรอบตัวจะเปลี่ยนโหมด ในเชิงแบบจำลอง เปรียบเหมือนวงล้อสีดำ วงล้อนี้หมุนด้วยอารมณ์หนัก ความกลัว ความโกรธ ความกดดัน และการควบคุม สนามแม่เหล็กในโหมดนี้จะดึงดูดข้อมูล เหตุการณ์ และผู้คนที่มีน้ำหนักพลังงานใกล้เคียงกันเข้ามาเพิ่ม ตอนแรกอาจเป็นเพียงลม แต่เมื่อจิตยังหนัก ลมจะกลายเป็นพายุ และพายุจะขยายตัวเองจนรู้สึกเหมือนไต้ฝุ่นหรือพายุใหญ่ในชีวิต นี่คือเหตุผลที่เรื่องร้ายมักมาเป็นชุด ไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่เพราะสนามพลังงานไม่ได้ถูกตัดสัญญาณ การแก้แบบเร่งด่วนจึงไม่ใช่การไล่แก้เหตุการณ์ทีละเรื่อง แต่คือการหยุดวงล้อสนามพลังงานก่อน สนามพลังงานทำงานเหมือนสวิตช์ เมื่อจิตหนัก สวิตช์อยู่ในโหมดมืด เมื่อจิตเบา สวิตช์จะเปลี่ยนโหมดทันที วิธีเปลี่ยนจิตหนักเป็นจิตเบา ไม่ใช่การสั่งตัวเองให้สงบ ไม่ใช่การบอกว่าต้องคิดดี และไม่ใช่การฝืนอดทน แต่คือการระบายแรงต้านออกจากระบบ ด้วยวิธีที่ไม่ทำร้ายตัวเอง และไม่ทำร้ายผู้อื่น วิธีที่ได้ผลจริง คือการทำกิจกรรมซ้ำๆ กิจกรรมที่ทำให้จิตคลาย จนระบบประสาทเปลี่ยนโหมด การสวดมนต์ซ้ำๆ ไม่ใช่เพราะบทสวดมีอำนาจพิเศษ แต่เพราะจังหวะซ้ำ เสียงซ้ำ และความคุ้นเคย จะทำให้สมองลดสัญญาณคุกคาม คลื่นสมองช้าลง และระบบประสาทพาราซิมพาเทติกเริ่มทำงาน การนั่งสมาธิไม่ใช่การทำจิตให้ว่าง แต่คือการหยุดส่งข้อมูลใหม่ที่เป็นความเครียด ให้ระบบมีโอกาสล้างสัญญาณรบกวนเก่า กิจกรรมผ่อนคลายทุกรูปแบบสามารถใช้ได้ทั้งหมด นอน พัก กิน อาบน้ำ เดิน ฟังเพลง อ่านหนังสือ นวด อยู่เงียบๆ คนเดียว หรือทำอะไรก็ตามที่ทำแล้วร่างกายและใจรู้สึกเบาลงจริง สิ่งสำคัญคือ ต้องไม่ฝืน และต้องไม่ทำเพราะคิดว่ามันควรดี แต่ทำเพราะระบบตอบสนองว่ามันเบา สิ่งที่ห้ามเด็ดขาด คือการอาละวาดใส่ผู้อื่น การระบายอารมณ์ด้วยการทำร้ายทางคำพูดหรือการกระทำ และการส่งต่อพลังงานทุกข์ให้คนอื่นรับแทน ในเชิงฟิสิกส์ของระบบ นี่คือการส่งสัญญาณรบกวนออกไป ซึ่งระบบจะสะท้อนกลับมาเสมอ ในเชิงจิตวิทยา อารมณ์ที่ถูกส่งออกโดยไม่ถูกย่อย จะกลับมาในรูปของความรู้สึกผิด ความกลัว หรือความขัดแย้งใหม่ ในเชิงเหตุและผล สิ่งนี้ถูกเรียกว่า กฎแห่งกรรม ไม่ใช่ในความหมายเชิงลงโทษ แต่ในความหมายของวงจรพลังงานที่ปิดไม่ลง เมื่ออาละวาดใส่ผู้อื่น วงล้อสนามพลังงานสีดำจะหมุนแรงขึ้น และเราจะติดอยู่ในลูปทุกข์เดิม ออกไม่ได้สักที ดังนั้นการระบายที่ถูกต้องคือการจบที่เรา โดยไม่ส่งต่อภาระให้ใคร ให้จบด้วยความเบาที่สุด ให้จบด้วยการที่ระบบคลาย ไม่ใช่ด้วยการชนะใคร หรือทำให้ใครเจ็บแทนเรา เมื่อจิตเบาลง สนามพลังงานแม่เหล็กสีดำจะถูกปิด แรงดูดจะหยุด สิ่งที่ถูกดึงค้างไว้จะหลุดออก จากนั้นสนามพลังงานจะเปิดโหมดใหม่โดยอัตโนมัติ เป็นสนามพลังงานเบา ความต้านต่ำ การไหลสูง เมื่อสนามเปลี่ยน สิ่งที่เข้ามาในชีวิตจะเปลี่ยนตาม คนช่วยจะมา ทางออกจะปรากฏ เรื่องดีจะเริ่มเกิดขึ้นเร็วขึ้น นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่คือผลลัพธ์ของระบบ เมื่อความต้านถูกวางลงอย่างถูกวิธี สิ่งสำคัญที่สุดคือการจำสภาวะจิตเบานี้ให้ได้ เมื่อใดที่เริ่มรู้สึกหนักอีก แน่น ตึง เร่ง ควบคุม วน ให้ถือว่านั่นคือสัญญาณเตือน ให้กลับมาปิดสวิตช์ทันที ด้วยวิธีที่ทำให้จิตเบาจริง โดยไม่ฝืน ไม่อาละวาด และไม่ส่งต่อพลังงานทุกข์ให้ใคร ถ้าทำทัน ไม่ต้องใช้เวลาเป็นวัน เป็นเดือน หรือเป็นปี เรื่องร้ายจะหยุดขยาย เรื่องดีจะเริ่มเข้ามา และชีวิตจะกลับมาไหลอีกครั้ง นี่คือวิธีเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี แบบเร่งด่วน ด้วยความเข้าใจกลไกที่แท้จริงของจิต และสนามพลังงานชีวิต